ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเป็นโควิดก็คือไม่ต่ำกว่า 500,000 บาท ที่คุณเห็นนะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าที่คุณเห็นข่าวว่าเตียงไม่พอเครื่องออกซิเจนไม่พอนะครับเป็นการให้บริการของภาครัฐนะครับซึ่งต้องให้บริการฟรีกับทุกๆคนที่มีอาการติดเชื้อโควิดนะครับซึ่งคุณที่ดูอยู่ก็มีสิทธิ์เพียงแต่ในข้อจำกัดก็คือว่าถ้าคุณนะครับอยากได้บริการที่ไม่เป็นแบบในทีวีที่ในเป็นข่าวจริง ๆ แล้วโรงพยาบาลเอกชนมีเตียงว่างนะครับต้องคุยกันว่าโรงพยาบาลเอกชนมีเตียงว่างนะครับแต่ว่าไม่ได้ถูกหยิบมาพูดถึงเพราะตอนนี้ทุกคนคาดหวังว่าการรักษาอาการโควิดเป็นสิ่งที่รัฐควรจะต้องมอบให้กับประชาชน ซึ่งโอเค ประเด็นนั้นเว้นไว้ก่อนนะครับ แต่ที่เราเห็นหลาย ๆ คนที่เขาเป็นและเขาหายเพราะอะไรครับ เพราะว่าเชื้อโควิดนะครับมันจะมีปัญหากับระบบเรื่องการหายใจ ถ้าคุณเข้าใจง่ายๆก่อน ฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้รับการรักษาที่ถูกต้องก็คือว่า 1 บล็อกห้องเอาไว้นะครับ มีให้ออกซิเจนช่วยในการหายใจ เมื่อค่าออกซิเจนนะครับเพียงพอปกติแล้วถ้าเกิดคุณสั่งตัววัดมานะครับ ออกซิเจนนะครับจะอยู่ที่ประมาณช่วง 95-100 โดยประมาณนี่คือปกตินะครับแต่ถ้าต่ำกว่า 90 คุณจะเริ่มเหนื่อย เวลาคุณเป็นโควิด คุณจะเห็นนะครับตามข่าวที่พม่าหรืออะไรก็ตามจะมีถังออกซิเจนก็คือว่าภาวะออกซิเจนในตัวเราอะครับมันน้อยลงเพราะเราไม่สามารถหายใจได้ และที่มีข่าวว่าคนป่วยตายครับเหตุผลเพราะคนเหล่านั้นนะครับเขาไม่รู้ว่าที่เขาหายใจไม่ออกนะครับเกิดจากอะไรแล้วกว่าเขาจะไปที่โรงพยาบาลนะครับค่าออกซิเจนมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับจนตายนะครับฉะนั้นมันไม่ได้มีใครผิดไม่มีใครถูกเพราะเรื่องนี้ใหม่มากตอนนี้ตอนที่ผมทำคลิปผมเชื่อว่าทุกๆ คนเริ่มสั่งเครื่องวัดออกซิเจนมาใช้แล้วก็คือหลักการเดียวกันว่า ถ้าคุณรู้แล้วว่าออกซิเจนต่ำกว่า 90 แล้วคุณรีบหาออกซิเจน มันยังมีระยะเวลาที่จะดิ่งลงมาจาก 90 ไป 70 ครับอีกหลายชั่วโมงนะครับฉะนั้นคุณยังหาถังออกซิเจนทันนะครับถ้าคุณรู้คุณจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเกิดคุณนะครับมีนะครับประกันชีวิตประกันสุขภาพที่ครอบคลุมค่าใช้จ่าย ผมหมายถึงว่าประกันสุขภาพทุกฉบับในประเทศไทยนะครับมันครอบคลุมโควิดอยู่แล้วแล้วค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่ายนะครับปัจจุบันถ้าเกิดคุณเอาง่ายๆว่าคำว่าค่าห้องนะครับมันไม่ใช่หมายถึงว่าแค่ค่าเช่าห้อง แต่มันหมายถึงค่าใช้จ่ายต่อวันนะครับถ้าคุณเข้าใจให้ตรงนะครับซึ่งในกรุงเทพตอนนี้ครับห้อง 4,500 หรือ 3,500 ก็ไม่ได้หาง่ายถูกต้องไหมผมต้องห้อง 5,000 แต่มันจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าถ้าซื้อค่าห้อง 5,000 นะครับคุณจะต้องมีกรมธรรม์หลักค่าประกันสุขภาพเนี่ยมันเป็นประกันเสริมประกันหลักนะครับคุณจะต้องถ้าคุณจะเอาค่าห้องเกิน 5,000 เพราะโดยเฉลี่ยค่ารักษานะครับในกรุงเทพปัจจุบันอยู่ที่ 5,000 ต่อคืนเป็นอย่างน้อย ถ้าจะซื้อค่าห้อง 5,000 เสริม 5,000 เลยครับคุณต้องมีกรมธรรม์หลัก 500,000 ซึ่งจะส่งผลให้เบี้ยประกันสูงไปที่กว่า 30,000 กว่าบาท แต่ในปัจจุบันนะครับบริษัทของเรานะครับชับประกันชีวิตนะครับก็จะมีนะครับกรมธรรม์คือซื้อทุนประกันแค่ 100,000 100,000 แล้วก็สามารถซื้อค่าห้องได้ 5,000 มันส่งผลให้เบี้ยนะครับลดลงมาเยอะมากดังตารางนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าคุณอายุไม่เกิน 40 นะครับเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 25,000 นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณอายุสัก 35 ลงมานะครับเบี้ยจะอยู่ที่ไม่ถึง 20,000 ซึ่งฟังดูแล้วมันดูน่าสนใจไหมครับและคำถามคือเราไม่ได้พูดแค่เรื่องโควิดนะครับเราแค่พูดว่าถ้าคุณป่วยประกันสุขภาพนะครับมันจะ cover ประมาณ 1 ล้านบาทหมายความว่าทั้งปี 1 ล้าน ซึ่งถ้า 1 ล้านนะครับมันจะครอบคลุมแน่นอนนะครับอย่างตัวผมเองก็มีประกันชีวิตที่เขาเรียกประกันแยกประเภทนะครับ 4,500 ซึ่งตอนผมทำตอนนั้นเบี้ยประกันมันยังแพงอยู่ต้องซื้อค่าห้อง 500,000 ต้องซื้อค่าทุน 500,000 ถึงจะได้ค่าห้อง 5,000 นะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าผมป่วยนะครับค่ารักษาจริงแล้วผมก็มีดิฟอยู่บ้างนะครับผมถึงจะต้องทำประกันเหมาจ่ายนะครับตัวนี้เพิ่มไปเช่นกันเพื่อให้ cover ค่าใช้จ่ายผมถามว่าจริงๆตอนนี้คุณดูได้เลยคนอยู่ในกรุงเทพที่เข้าโรงพยาบาลเอกชนบินออกมาที 3-4 แสนเป็นอย่างน้อยนะครับโรค RSV นะครับนอน 1 สัปดาห์ค่าใช้จ่ายก็150,000แล้วนะครับที่เด็กๆเป็นบ่อยๆนะครับฉะนั้นถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้นะครับฝากไว้เป็นการบ้านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดนะครับค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่ง200,000 คุณจ่ายเบี้ยประกัน 10 ปีนะครับก็ยังคุ้มเหมือนคุณจ่ายไปเลย1ถ้าเป็นปีแรกมันโอเคอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ถ้าคุณจ่าย 10 ปี แต่ความหมายก็คือว่าคุณจ่ายไปนะครับเนี่ยประกันชีวิตนะครับมันมีเราไม่ได้ใช้นะครับดีกว่าแล้ววันหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณต้องเป็นจริงๆนะครับแล้วโรงพยาบาลบอกว่าถ้าจะรักษาต้องวางเงินมัดจำ100,000นะครับถ้าคุณดูคลิปนี้นะครับแล้วคุณยังแค่แบบปล่อยผ่านคุณเราคิดนะครับเห็นหลายๆคนนะครับที่โรงพยาบาลบอกว่าจะผ่าตัดนะแต่ว่าต้องใช้เงินมัดจำ100,000 บาททุกคนก็จะคิดแล้วว่าตอนนั้นก็น่าจะจ่ายลองดูนะครับเบี้ยประกันนะครับถ้า35ลงมานะครับประมาณ 17,000 18,000นะครับถ้า35ขึ้นไปนะครับเกือบ40นะครับอยู่ที่ประมาณ 25,000นะครับผมฉะนั้นประกันนะครับยิ่งทำตอนอายุน้อยๆนะครับมันจะถูกยิ่งอายุมากขึ้นนะครับมันเบี้ยมันก็จะแพงขึ้นเพราะมีโอกาสป่วยมากขึ้นมันเป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยถ้าเกิดสนใจนะครับผมจะให้เบอร์โทรเอาไว้นะครับ0949965465 0949965465 รวมถึง LINE ID นะครับผม MANUCHEAT MANUCHEAT ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ